สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มาจัดชุดเหรียญเป็นเหรียญสิบบาทจำนวนการผลิตน้อย หายากผลิตแค่หลักล้าน วันนี้ก็จะมาจัดชุดแบ่งปันให้กับนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจมาโดยตลอด ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญที่จะมาแบ่งปันในวันนี้ในคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราตลอดไป เหรียญที่จะชุดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญชนิดสิบบาทนะครับ ปีพศชุดหนึ่งก็จะมีอยู่หกเหรียญนะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีอยู่หกเหรียญก็จะมีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็จะมีอยู่หกเหรียญหนึ่งชุดนะครับ ก็เป็นเหรียญปีพศหายากทั้งนั้นนะครับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่หลักล้านนะครับ ทั้งหกเหรียญทั้งหกเหรียญช่องของเราก็จะมาประกาศขาย จัดชุดขาย ชุดหนึ่งก็จะมีอยู่หกเหรียญชุดละห้าร้อยบาท เราก็มีอยู่สามชุดนะครับ สนใจก็ติดต่อพูดคุยกันทางไลน์นะครับ เบอร์ไลน์เราก็ศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง ติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับ เพราะไม่จำนวนจำกัดนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ